จากกระแสดราม่าที่มีแรงงานพม่าเรียกร้องสิทธิ์ 10 ข้อจากรัฐบาลไทย ก็ทำเอาคนไทยหลายๆ คนนั้นไม่พอใจมากๆ กับ 10 ข้อเรียกร้องนั้น เพราะสิทธิ์ที่จะนำมาให้กับแรงงานพม่านั้น ล้วนมาจากภาษีของประชาชนชาวไทยทั้งนั้น แรงงานพม่าจะมาชุบมือเปิบได้อย่างไร การเรียกร้องสิทธิ์ที่มากเกินไปทำให้คนไทยหลายๆ คน มีทัศนคติที่แย่ๆ ในการมองแรงงานต่างด้าวพม่ามากๆ เราไปดู 10 ข้อเรียกร้องของชาวแรงงานพม่ากันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ทำไมคนไทยถึงรับไม่ได้ในข้อเรียกร้องนั้น โดยข้อเรียกร้องข้อที่ 1 คือ นักการเมืองที่พม่าสามารถมาลี้ภัยในไทยได้โดยต้องออกบัตรประจำตัวให้ 2 แรงงานพม่าที่ทำงานในไทยจะต้องมีที่อยู่อาศัยในไทยถูกต้องตามกฎหมาย ด้วยบัตรเพียงใบเดียว แรงงานใช้บัตรใบเดียวในฐานะประชาชนไทย และเอาไปทำธุรกิจในไทยอย่างถูกกฎหมาย 3 ลูกหลานของแรงงานที่เกิดในไทยสามารถได้รับการศึกษาในไทย และฝึกทักษะการทำงานในไทยได้ตามกฎหมาย 4 ออกบัตรยังชีพให้แก่แรงงานผู้สูงอายุเหมือนคนไทย 5 ตัวแทนพม่าสามารถมาอยู่อาศัยในไทยได้แบบถูกกฎหมาย 6 พลเมืองชาวพม่าต้องสามารถต่ออายุบัตรได้และอาศัยอยู่ในไทยได้นานๆ 7 ต้องสามารถระดมทุนเพื่อพลเมืองชาวพม่าในไทยได้แบบถูกกฎหมาย 8 ประชาชนชาวพม่าต้องสามารถสร้างสหภาพอิสระในไทยได้ 9 แรงงานจะต้องได้รับความอิสระในด้านต่างๆ ในไทยได้ และ 10 แรงงานสามารถเปลี่ยนงานอะไรในไทยได้แบบอิสระ ค่ะ และหลังจากที่ 10 ข้อเรียกร้องนี้นะคะ ได้ถูกเผยแพร่ออกมาในสื่อโซเชียลนะคะ ก็มีชาวเน็ตไทยหลายๆ คนนะคะ ประชาชนชาวไทยนะคะ เข้าไปด่านะคะ แรงงานพม่ากันมากมาย ทำให้ชาวแรงงานพม่านะคะ กับคนไทยนั้นรู้สึกว่าจะไม่ถูกชะตากันเป็นอย่างมากเลยค่ะ ค่ะ และจากกระแสดราม่าดังกล่าวนะคะ ก็ยังมีเรื่องราวดีๆ อยู่นะคะสำหรับแรงงานพม่านะคะ โดยสาวพม่าคนนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอ เธอทำคลิปเกี่ยวกับทัศนคติของเธอเองที่มีต่อการทำงานในต่างแดนหรือในประเทศไทยนั่นเองค่ะ โดยเธอคนนี้นะคะเป็นคนกะเหรี่ยงสัญชาติพม่า เป็นแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานที่ประเทศไทย โดยในคลิปวิดีโอเธอได้พูดในคลิปวิดีโอว่า เธอแค่อยากมาทำงานในประเทศไทยเพื่อหาเงินส่งกลับบ้าน ไม่ได้ต้องการเรียกร้องสัญชาติไทยหรือสิทธิ์ที่ไม่ควรจะได้ และตัวของเธอเองก็ไม่เคยคิดที่จะแย่งงานของคนไทย ไม่ได้อยากได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยเลย แล้วเธอยังบอกอีกนะคะว่ารัฐบาลให้ทำอะไรก็ทำ รัฐบาลไม่ให้ทำอะไรก็จะไม่ทำ และทุกวันนี้เธอเองก็ทำตามกฎหมายทุกอย่าง เพราะเธอเองมาทำงานไม่ได้อยากจะมาแย่งสัญชาติไทย เธอบอกว่าถ้าเธอไปสมัครงานที่ไหน ถ้าเขารับทำงานเธอก็ทำ และถ้าเขาไม่รับ เธอเองก็ไม่ทำแค่นั้นเอง และหลังจากคลิปของเธอได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีชาวเน็ตไทยหลาย ๆ ท่านนะคะ ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย เราไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ ความคิดเห็นแรกบอกว่า ส่วนตัวคิดว่าควรยกเลิกสัญญาคนต่างด้าวที่มีสัญชาติไทยอยู่ตอนนี้ ถ้าใครต้องการก็ควรพิจารณาเป็นรายๆไป ไม่ใช่มักง่ายแบบหลายคนที่ทำกันอยู่ ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าคนต่างด้าวคนไหนเคยฆ่าคนหรือทำผิดอะไรมา เอาตรงๆ ตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า รัฐบาลควรแก้กฎหมายยกเลิกการให้สัญชาติไทยกับต่างด้าว ต้องส่งต่างด้าวกลับที่ตั้งท้องในไทย ถ้ารัฐบาลไม่ป้องกันและแก้ไขอีก 10-20 ปี ลูกหลานต่างด้าวจะเต็มบ้านเต็มเมือง แย่งงานคนไทยทำ บางความคิดเห็นก็บอกว่าขอชื่นชมคนต่างด้าวที่มีทัศนคติที่ดี และรู้จักหน้าที่ของตนเอง บางคนก็บอกว่าทำไปเลยน้อง ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงิน เอาไว้สร้างตัว คิดดีพูดดีทำดี เจริญเจริญครับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า NGO นั่นแหละตัวดี ได้หลอกให้ชาวพม่าโดนจับแล้วส่งกลับไปเป็นทหารเกาะพม่า ตอนนี้ไม่มีทหารแล้ว NGO เป็นทหารพม่าหรือเปล่า ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า กลุ่มคนที่กล้าคิดกล้าทำทางการพม่ากำลังต้องการคนเช่นท่าน ให้กลับไปเรียนไปเรียกร้องที่มินอองไลน์ แล้วท่านจะได้ตามที่ท่านได้ร้องขอทุกอย่าง แล้วคุณจะได้สิทธินั้นทันทีโดยไม่ต้องรอ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ผมว่าแรงงานพม่าเข้ามาทำงานส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่น่าจะมีพรรคการเมืองบางพรรคไปพูดจาหว่านล้อม เพื่อหวังให้ได้ความร่วมมือในการระดมจำนวนคนที่จะกระทำบางเรื่องบางอย่าง แต่ขอบอกพี่น้องแรงงานชาวพม่าได้เลย สิ่งที่พรรคการเมืองที่ไปพูดจารับปากอย่างไร จะไม่เป็นความจริง เพราะมันขัดแย้งกับหลักคิดของชาติ ไม่ต้องไปหวังอะไรที่เขาหรอก อย่างมากที่เขาจะทำได้คือเข้าไปพูดในสภา ยอมให้คนไทยก่นด่าสักพัก แล้วเขาก็จะมาบอกพวกเขาได้พยายามทำแล้ว แต่ไม่เกิดผล ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ใจก็ยังอยากให้กลับประเทศคุณไปอยู่ดี มันเยอะจนเหมือนร่างกายเลือดไหลไม่หยุด รายได้ต่างๆ ควรเลี้ยงดูคนไทยเป็นหลัก ขอเรียกร้องให้ประเทศคุณสงบสุขไวๆ ไปพัฒนาบ้านเมืองนะคะ แรงงานไทยหลายๆ คนก็ตกงานเหมือนกัน เช่น รับจ้างกรีดยาง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า มันอยู่ที่ NGO พม่าว่ามันคิดอะไรกันอยู่ ยุยงปลุกปั้นให้แรงงานกระด้างกระเดื่อง สร้างความวุ่นวาย รัฐบาลควรทำอะไรบ้างนะ และความคิดเห็นนี้บอกว่า ฝากบอกเพื่อนคุณด้วยนะคะ ว่าการที่คุณล้ำเส้นคนไทย แผ่นดินไทยที่ให้ที่ทำกินพวกคุณ ไม่ใช่คนดี ฉันเองก็มีเพื่อนต่างด้าวทั้งพม่า ทั้งลาวและเขมร แต่เพื่อนฉันเป็นคนดี ฉันก็ดีใจ แต่การที่คนชาติเดียวกับคุณเรียกร้องสิทธิ์หลายๆ อย่าง มันเกินไป หยุดซะ ความคิดเห็นนี้บอกว่า ใช่ คิดดีทำดีก็อยู่ได้ ทำไมถึงต้องอยากออกมาเรียกร้องอะไร เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดพอแล้ว หากคิดได้อย่างนี้เราก็เคารพนับถือความคิดหวานของคุณมากๆ แล้ว ไม่สร้างความวุ่นวาย ความแตกแยกให้ประเทศของเรา ไม่ก่อความวุ่นวายหรือภัยความมั่นคงต่อประเทศชาติของเราก็ถือว่าโอเค ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า น้องพม่าคนนี้คิดถูกต้องครับ น่ารัก น่าชมเชยในความคิด ยินดีต้อนรับแรงงานต่างด้าวดีๆ แบบนี้ครับ และความคิดเห็นถัดมาก็บอกว่า คนไทยก็รู้ว่าพม่าบางคนมาทำงานรักบ้านเกิด แต่ที่ไทยไม่พอใจคือคนเรียกร้องสิทธิ์เกินขอบเขต มาแบบเถื่อน ตั้งโรงเรียนเถื่อน คนดีๆ ไม่ต้องร้อนตัวเพื่อช่วยพวกเดียวกัน ความคิดเห็นนี้บอกว่าน้องคิดถูกแล้วจ้า ทำงานหาเงินแล้วส่งกลับบ้าน คนไทยเข้าใจดี แต่ก็ต้องมีระเบียบด้วย เหมือนเราเป็นพ่อแม่ต้องสอนลูกๆ ให้ทำตามกฎบ้านครอบครัว ความคิดเห็นนี้บอกว่า อยากบอกคนพม่าเอาไว้ พวกเราคนไทยไม่ได้เกลียดพวกคุณ เราแค่ไม่ชอบที่พวกคุณเข้ามาก่อปัญหา แล้วเข้ามาด่าคนไทย ถ้าอยู่เงียบๆ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คุณเดือดร้อนเพราะพวกที่มาเรียกร้องสิทธิ์ก็มีจริงๆ เดินขบวนจริงๆ ปัญหาเกิดขึ้นจริงๆ สร้างความไม่พอใจทั้งกับคนไทยและแรงงานชาติเดียวกันจริงๆ เมื่อถึงเวลาต้องเข้มข้นก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คุณไม่คิดแต่เพื่อนร่วมชาติคนที่มาในเมืองไทยคิดมาก่อน เรื่องการมาสร้างปัญหามาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆ คุณไม่ต้องลงคลิปมาบอกคนไทยหรอก ให้คุณลงคลิปบอกเพื่อนร่วมชาติของคุณเถอะ ถ้าคนพม่าทุกคนได้ออกมาลงคลิปต่อว่าเพื่อนพม่าด้วยกันที่ไม่ดี จะช่วยคนไทยได้มากเลย เพราะคนพม่าที่มาผิดกฎหมายไม่กลัวกฎหมายไทย เยาะเย้ยคนไทยมีเยอะ และความคิดเห็นสุดท้ายนี้บอกว่า มาทำงานก็ควรตั้งใจทำงานไป ไม่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆ นอกเหนือจากการโดนรังแกในการทำงาน โดนเอารัดเอาเปรียบก็ให้ออกมาเรียกร้องได้นะ ตามกฎหมายไทย ไม่ใช่ออกมาด่ามาต่อว่าเหมือนคนพม่าบางคน